Happy New Year สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันณภพรทองใหม่ Director ขับเงินล้าน บริษัท PolyHERB Network จำกัด เนื่องจากวาระดีทีขึ้นปีใหม่ ดิฉันก็ขออวยพรให้ทางบริษัท PolyHERB Network จำกัด ท่านประธาน ดรสุภัตรา แปงกัลยา ท่านประธาน คุณทองเปลวศรีพรพิทักษ์ ผู้บริหาร พนักงาน เจ้าหน้าที่บริษัท PolyHERB Network จำกัด และผู้นำขับเงินล้าน ผู้นำขับเงินแสน และนักธุรกิจ PolyHERB Network จำกัดทุกท่าน จงมีพลานามัยสุขภาพแข็งแรง ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทองนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีย่างก้าวของปีที่ สิบสาม ของบริษัท PolyHERB Network จำกัด ก็แสดงว่าวันนี้บริษัทมีความมั่นคง มั่งคั่ง เป็นร่มโพร่มไทรให้กับนักธุรกิจหลายๆท่าน เราเชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าเราจะยืนเคียงข้างกับการเติบโตไปกับบริษัท PolyHERB Network จำกัด ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี มีครอบครัวที่มีความสุขในวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดิฉันก็ขอเป็นหนึ่งตัวแทนที่ให้ตอกย้ำความมั่นคง มั่นใจกับการส่งต่อสุขภาพที่ดีในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ค่ะ